อยากอยากลองขึ้นชกตอนนี้ไหม
ใช่ เอ้ย
พร้อมพร้อม
นี่
ใส่นวมเลย
เดี๋ยว เออ ลองต้องลองแล้วมันสนุกกีฬามวยเนี่ยเขาเรียกว่าการต่อสู้เนี่ยเป็นกีฬาที่ที่เออเขาเป็นสัญชาตญาณและเป็นการป้องกันตัว แล้วก็ทำให้เรามีเขาเรียกว่ามีน้ำใจเป็นกีฬาของมิตรภาพ เนาะถ้าเกิดคนที่ชอบมวยพี่เนทเนี่ยจากคนที่ไม่ได้เคยเล่นกีฬามวยชีวิตจะต่อยคนอื่นก็ไม่เคยเลย
อ่าใช่ครับ
แต่พอได้มาซ้อมมวยมาอะไรมวยรู้สึกวันนี้นี่ชีวิตจิตใจหายใจเข้าหายใจออกเป็นมวย ไม่น่าเชื่อพี่เบลเหมือนกันชอบกีฬาชอบการต่อสู้
บอกเลยนักมวยทุกคนตอนแรกเขาตั้งใจซ้อมตั้งใจเตรียมตัวขึ้นชกโควิดมาปุ๊บต้องเลื่อนแล้วพอมันเลื่อนสี่สี่ห้าเดือนพร้อมแล้วเวฟสองมาแล้วมันต้องเลื่อนไปอีกแล้วมันก็เลื่อนสามรอบกว่าจะได้วันนี้คือผ่านไปเกือบสองปีนะครับ
เออ
<laughs> ทุกคนวันนี้ทุกคนพร้อมเต็มร้อยที่จะขึ้นชกแล้วก็ทำการกุศลเพื่อช่วยเหลือค่ายมวยทั่วประเทศไทยนะครับ
ใช่แล้วก็ครั้งนี้เขาไม่ได้มาคนเดียวพี่เบลเพื่อนรักก็ชวนชวนเป็นโปรโมเตอร์ด้วย
ครับผมก็
รู้จักสนิทกันมาก
รู้จักกับเนทมาแล้วประมาณเจ็ดปีตั้งแต่ทำขอบสนามมานะครับพอเนทบอกว่าเฮ้ยซีซั่นแรกมาช่วยแล้วซีซั่นสองมาไหมผมก็เลยบอกว่ามาอยู่แล้วถ้าขอให้เพื่อนเรียก
อ่า
ก็มาช่วยงานเพื่อนครับผมครั้งนี้มันมีหลากมิติ
แน่นอน
มวยไม่ได้มีแบบสมัครเล่นเอาไอดอลมาต่อยกันอย่างเดียวละเรามีตำนาน
เออ
เรามีมวยจริงๆมาประกอบรายการด้วยซึ่งมันก็เพิ่มความน่าสนใจไปอีกแบบครับผม
ใช่
จริงๆคือคัดเลือกนักมวยยังไงบ้าง
อ่าวิธีที่เราคัด นักมวยคือสิ่งแรก ความสมัครใจเราเปิดรับสมัครใครที่มีผู้ติดตามอย่างน้อย สองแสนห้าหมื่น สามารถสมัครได้
เออ
จากนั้นเราก็เลือกเอาว่าโปรไฟล์ใครเหมาะที่จะเป็นคู่ชกกัน
เออ
ใครมีประสบการณ์กีฬาบ้างไหมแล้วจากนั้นเราก็ประกบคู่แต่ว่ารอบนี้ที่เบลบอกเมื่อกี้คือเรามีนักมวยอาชีพชื่อดังถ้าพูดถึงณตอนนี้เขามีผู้ติดตามมากที่สุดในประเทศไทยถ้าเป็นนักมวย เขาชื่อสิบหมื่นนะครับโค้ชนายนี่คือครั้งแรกที่เขากลับมาชกในสองในรอบสองปีครับเพราะฉะนั้นตื่นเต้นมากเราก็เลยคัดนักมวยคัดนักมวยอาชีพแล้วก็พร้อมทุกคน
แล้วก็เมื่อวานดูตอนชั่งน้ำหนักทุกคนมาเป๊ะมากแล้วก็คิดว่าไม่ใช่ชกแค่แบบ
ชกโชย
เล่นๆอ่ะเนาะ
ใช่
ไม่ได้ชกโชว์
เดี๋ยวดู
เต็มที่แน่นอน
เออ
ครับผม
รอบนี้เราร่วมมือกับราชาอุปกรณ์กีฬาที่ที่ทำนวมทำทุกอย่างให้เราแล้วเรากำลังหาค่ายมวยทั่วประเทศไทยที่ประสบปัญหาในช่วงโควิด
อ่า อืม
เพราะเขาต้องปิดเขาไม่มีใครที่สามารถไปซ้อมได้ ก็เลยเขาเลือกค่ายมวยต่างๆ ที่เราจะเอาเงินบริจาคไปช่วย ค่ายเหล่านั้น เอานวมใหม่เกียร์อุปกรณ์ใหม่เอากระสอบใหม่แล้วก็ช่วยเสริมสร้างวัฒนธรรมไทย เพราะว่ามวยไทยเป็นเป็นสิ่งที่สำคัญมากในวัฒนธรรมประเทศไทย ก็เลยเราอยากจะช่วยค่ายเหล่านั้นที่ประสบปัญหาในช่วงโควิดนะครับ
อย่างน้อยที่สุดนะคนที่เขาบอกว่าค่ายมวยที่แบบตามต่างจังหวัดอ่ะเขาไม่มีอุปกรณ์เขาไม่มีทุนแบบเนี้ยใช่ไหมไม่งั้นคนเขาจะเลิกมวยค่ายมวยก็เลิกมวยไปเลิกมวยไปเลิกมวยไปและรายได้ทั้งหมดนะที่ได้รับบริจาคพี่เนทเปิดบัญชีเฉพาะเลยนะเพื่อให้คนบริจาครายได้จากการขายบัตร
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะไม่หักค่าใช้จ่ายเลยนะพี่เนทบอกว่าพี่โจไม่เป็นไรการทำงานเรากำไรขาดทุนไม่ใช่ปัญหาปัญหาคือเงินทุกบาทที่ทุกคนมอบมาการกุศลนะ
ใช่
ร้อยเปอร์เซ็นต์ มอบให้กับให้กับเอ่อเอ่อผู้ช่วยเหลือ
ค่ายต่าง
มวยไทยทั้งหมดเลย
ครับ
ๆใช่ครับ
เห็นพี่โจชวนน้องๆมาดูด้วยจากหนังเรื่องอะไร
ใช่
น้องชวนเข้ามาหน่อยค่ะลูก
นี่ สิบหกห้าวสิบเก้าเดือด
ครับ
ทุกคนเนี่ยพี่เป็นวัยรุ่นยุคแปดสิบ ยุคนี้
โอ้โห
ใช่จริงๆน้องๆไม่ทัน
ไม่ทันเลยยังไม่เกินเลย
นะ แล้ว แล้วก็นางเอกลูกพี่พีทซีซั่นซีซั่นหนึ่งก็มา
ค่ะ
มาแต่นี่มาซีซั่นสองแต่พี่พีทไม่มาเนาะนี่แหละแล้วเป็นยังไงบ้างหนังสนุกไหมไปกลับไปย้อนกลับไปวัยรุ่นยุคแปดสิบยุคพี่อ่ะเป็นไงบ้าง
คนมายืนอ่าสามคนยืน
ก็สนุกมากคือจริงๆวันนี้
มากันมาข้างหน้ามาเร็ว
เป็นไงลูก
เดี๋ยว
ก็จริงๆวันนี้ที่มาก็เข้ากับคอนเซปต์ด้วยค่ะ เพราะว่าหนังเรื่องเราจะเกี่ยวกับเรื่องการต่อสู้เพื่อมิตรภาพค่ะเออใช่แล้วก็เลยแบบมาที่นี่ด้วยมาสนับสนุนค่ะ
อ๋อ ใช่
จริงๆจริงๆทั้งสามคนเคยมาดูติดขอบสนามกันอย่างนี้เลยมั้ย
จริงๆหนูเคยมาแล้วครั้งที่แล้วค่ะมันมากๆมากับคุณพ่อแล้วก็ทั้งครอบครัวเลยค่ะครั้งที่แล้วใช
ใช่
น้องผู้ชายสองคนเป็นไงบ้าง
่
เป็นไงบ้างเคยดูมวยติดขอบสนามไหมลูก
เคยดูแต่ในออนไลน์อะครับ
อ๋อเป็นแฟนออนไลน์ถ้าเกิดติดตามนะครับ
ครับ
IDOL FIGHT ใครอาจจะดูไม่ทันเอ่อไลฟ์สดวันนี้ คือเข้า YouTube
ใช่
ช่อง
ไปทางช่อง YouTube Idol Fight Facebook Idol Fight แล้วก็อย่าลืมติดตามเพื่อซีซั่นสามและไม่ใช่แค่ Idol Fight นะครับ แต่ว่ามันจะมีอีกงานหนึ่งครับ Idol League ก็คือที่เราจัดฟุตบอลเพื่อการกุศลเหมือนกันนะครับ
อันนี้พี่เบลเป็นยังไงใหญ่กว่าสิบเออเป็น
ก็เลยเตรียมตัว
เรื่องของ
ไง
Idol League ก็ของฟุตบอลเนี่ยอยากฝากเลยเพราะว่าอันนี้เป็นโอกาสของเด็กๆเยาวชนโดยตรงนะครับรอติดตามจากเนทพี่โจ
ใช่
แล้วก็ผมเบลขอบสนามเรื่องของ Idol League ปีนี้ครับผม
โอ้โหใหญ่สุดรวมคนออนไลน์ที่มีชื่อเสียงมากที่สุดในประเทศในโลก
ใช่ครับ
นะวันนี้เราจะเปิดตัวกันบนเวทีนี้
ครับ
นะครับนะครับแล้วก็น้องๆทุกคนคงดู มวยอย่างสนุกตื่นเต้น
แน่นอนครับ
และดูแล้วอาจจะติดใจซีซั่นหน้าเจอกัน
ครับ
ขอบคุณครับ
นะขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ